สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้ลูกบอลแสงสีทองทั้งเก้าลูกค่อยๆลอยลงมาจากอากาศเมื่อลูกบอลแสงลูกแรกตกลงบนพื้นหิมะลูกบอลลูกที่สองก็ตกลงมาทับและอีกเจ็ดลูกก็ตามหลังมาโดยเรียงซ้อนกันหลังจากนั้นปริมาณรวมกันของลูกบอลแสงทั้งเก้าก็เริ่มลดลงในขณะที่แสงสีทองที่พวกมันเปล่งออกมานั้นก็จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆในขณะนั้นฮั่วหวีเฮาก็สามารถสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งมันมีพลังจิตที่น่าสะพรึงกลัวมากจนสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศได้เมื่อลูกบอลแสงสีทองทั้งเก้าลูกวางซ้อนกันเสร็จแล้วพวกมันกลายเป็นรูปร่างของมนุษย์สีทองที่เกิดจากแสงที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือรูปลักษณ์ของมันเหมือนกับฮั่วหวีเฮาอย่างสิ้นเชิงแม้แต่เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เหมือนกับเครื่องแบบของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ซึ่งมันก็ทำให้ฮั่วหวีเฮาตกตะลึงไปอย่างมากเมื่อร่างกายและจิตวิญญาณของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเป็นรูปเป็นร่างเขาก็ส่งความคิดออกไปพร้อมกับพลังจิตของเขาแล้วเขาก็พูดว่าจักรพรรดิน้ำแข็งข้ารู้ว่าเจ้าสัมผัสได้ว่าข้าอยู่ที่นี่ข้าคือเทียนเมิ่งข้ามาเพื่อแก้แค้นเจ้าเจ้ากล้าออกมาพบข้าไหมทันทีที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเริ่มพูดขึ้นพลังจิตที่แข็งแกร่งยังไม่อาจยังรู้ได้ปกคลุมร่างกายของฮั่วหวีเฮาทันทีซึ่งป้องกันการปรากฏตัวของเขาภายในบ้านน้ำแข็งนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งแล้วก็ฮั่วหวีเฮายังคงเป็นหนึ่งเดียวกันฮั่วหวีเฮาจึงสามารถรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกผ่านพลังจิตของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งได้หลังจากที่เขาสัมผัสกับมันเมื่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งขยายขอบเขตพลังจิตของเขาฮั่วหวีเฮายังคงสามารถรับรู้ทุกรายละเอียดภายใน หนึ่งพัน เมตรได้แต่ว่าสิ่งที่วิเศษไปกว่านั้นก็คือในตอนนี้การรับรู้ของเขาได้เข้ามาแทนที่ดวงตาของเขาทั้งหมดเขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกได้อย่างแท้จริงผ่านการรับรู้ของเขาไม่ใช่แค่รูปร่างเท่านั้นหลังจากที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพูดจบประโยคหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็เงียบลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามแสงสีทองบนร่างกายของเขาที่เปล่งออกมายังคงเจิดจ้าแสงสีทองเจิดจ้าที่เขาเปล่งออกมานั้นชัดเจนเป็นอย่างมากภายในโลกสีขาวบริสุทธิ์นี้เมฆสีดำเริ่มปรากฏขึ้นในอากาศเมื่อท้องฟ้ามืดลงเรื่อยๆซึ่งทำให้บรรยากาศในตอนนี้น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามแสงสีทองที่เปล่งออกมาจากร่างกายของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้นยังคงเจิดจ้าเหมือนเคยภายใต้ท้องฟ้าที่มืดครึ้มหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งดูเหมือนจะไม่กังวลเลยในขณะที่เขายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆลมแรงพัดกระหน่ำอยู่รอบตัวเขาแต่ว่าเขายืนอยู่ที่นั่นอย่างแข็งแกร่งไม่ขยับเขยื้อนใดๆว่าหวีเฮาสามารถสัมผัสสิ่งนี้ได้ทั้งหมดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนอกขอบเขตพื้นที่การรับรู้ของเขาสัตว์วิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนได้กระจายไปทั่วทุกทิศทางด้วยความหวาดกลัวมีโอกาสที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะไม่สามารถเอาชนะสัตว์วิญญาณหมื่นปีได้ในการต่อสู้โดยตรงแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่มีสัตว์วิญญาณตัวใดในทวีปโตหลัวที่สามารถต่อสู้กับเขาในแง่ของพลังวิญญาณอันบริสุทธิ์นี้ได้แต่ทว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็คือสายเลือดของมันแม้ว่ามันจะได้รับการฝึกฝนเป็นเวลาล้านปีแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นเพียงหนอนไหมน้ำแข็งระดับต่ำด้วยภูมิหลังเช่นนี้แม้ว่าเขานั้นจะมีตบะหรือว่าพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเพียงใดเขานั้นก็เหมือนกับภูเขาที่เต็มไปด้วยสมบัติเหมือนกับว่าเขามีสมบัติก็จริงแต่เขาไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร ถ้าหากจะอธิบายมันด้วยเงื่อนไขวิญญาจารย์หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองก็เหมือนกับผู้ที่มีพลังวิญญาณที่น่ากลัวแต่ว่าไร้วงแหวนวิญญาณหรือว่าทักษะวิญญาณใดๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อมีช่องว่างขนาดใหญ่ในการฝึกฝนระหว่างเขาและก็คู่ต่อสู้เขายังคงสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของเขาเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าหากเขาพบกับคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งอย่างน้อยหนึ่งระดับเขาอาจจะโชคไม่ดีโดยสิ้นเชิงไม่ว่าพลังวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดถ้าหากเขาไม่มีวิธีที่จะรวมมันเข้ากับทักษะจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวได้พลังของเขาก็จะถูกจำกัดอย่างแน่นอนหลังจากกลายเป็นวงแหวนวิญญาณล้านปีของฮั่วหวีเฮาเขากลับรู้สึกอิจฉาอย่างมากกับทักษะวิญญาณทั้งสี่อย่างที่ฮั่วหวีเฮาได้รับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองที่มีระดับการฝึกฝนถึงล้านปีถ้าหากว่าเขามีทักษะวิญญาณเพียงทักษะเดียวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สัตว์วิญญาณทุกตัวในทวีปโต้หลัวไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อต้านมันได้ในขณะนี้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองได้ปลดปล่อยพลังจิตทั้งหมดของเขามันขยายออกไปรอบๆและครอบคลุมทุกที่ที่เขาต้องการอย่างน้อยที่สุดหนึ่งในสามของพื้นที่หลักของบริเวณขั้วโลกเหนือสุดถูกห่อหุ้มไว้ภายในของพลังจิตตรวจจับของเขาแล้วอย่างไรก็ตามแม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองจะดูไร้กังวลหากมองอย่างผิวเผินแต่ว่าการกระทำในปัจจุบันของเขานั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ใช้กลิ่นอายของตัวเองเพื่อปลดปล่อยพลังจิตของเขาอย่างน้อยที่สุดสัตว์วิญญาณที่ไม่คุ้นเคยกับเขาย่อมไม่คิดว่านี่เป็นสิ่งที่ทำโดยคนที่ไม่มีทักษะวิญญาณโจมตีอย่างแน่นอนหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองใช้พลังจิตอันน่าสะพรึงกลัวของเขาเพื่อเลียนแบบกลิ่นอายของสัตว์วิญญาณบางตัวที่อาศัยอยู่ภายในขั้วโลกเหนือสุดเมื่อเผชิญกับกลิ่นอายนี้สัตว์วิญญาณตัวอื่นๆก็ไม่กล้าที่จะต่อต้านใดๆและนี่ก็คือกลิ่นอายของผู้นำสามจักรพรรดิแห่งขั้วโลกเหนือและนี่ก็คือกลิ่นอายของสัตว์วิญญาณที่มีการฝึกฝน ห้าแสน ปีพร้อมกับสายเลือดอันสูงส่งนอกจากนี้เขายังจงใจหลบเลี่ยงดินแดนของผู้นำสามจักรพรรดิแห่งขั้วโลกเหนือเนื่องจากว่าเขาควบคุมอย่างเข้มงวดในพลังจิตตรวจจับของเขาเขาจึงไม่กลัวที่จะถูกค้นพบโดยเจ้าของพลังที่เขาเลียนแบบด้วยเหตุนี้สัตว์วิญญาณอยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องการข่มขู่จึงรีบหนีไปทันทีด้วยความตกใจกลัวพวกมันตัดสินใจที่จะไม่รบกวนเขาและฮั่วหวีเฮาอีกต่อไปในทางกลับกันจักรพรรดิน้ำแข็งอันดับสองที่เขากำลังมองหาก็ถูกห่อหุ้มอยู่ภายในขอบเขตพลังจิตของเขาด้วยเช่นกันเมื่อรู้จักเขาเป็นเวลานานจักรพรรดิดีน้ำแข็งยังไม่เข้าใจผิดว่ากีได้ของเขาเป็นของคนอื่นนอกจากนี้เขายังพูดคำที่ดื้อรั้นเช่นนี้ความเข้าใจของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองเกี่ยวกับจักรพรรดิน้ำแข็งอันดับสองนี้เขาเชื่อมั่นว่ามันจะต้องมาอย่างแน่นอนนี่เป็นเพราะตัวเขาเองเป็นอาหารเสริมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งที่จะดึงดูดสัตว์วิญญาณทั้งหมดนอกจากนี้จักรพรรดิดีน้ำแข็งตนนี้ยังเป็นสัตว์วิญญาณที่มีการฝึกฝนเกินสามแสนปีไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถทะลวงผ่านด่านสี่แสนปีไปได้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองเข้าใจตัวเองดีและก็เข้าใจจักรพรรดิน้ำแข็งด้วยเช่นกันในเวลานั้นจักรพรรดิน้ำแข็งเกือบจะตายไม่นานหลังจากที่การฝึกฝนของมันไปถึงระดับสามแสนปีปัจจุบันมันอยู่ไม่ไกลจากระดับสี่แสนปีมากนักก่อนหน้านี้เมื่อมันทะลวงเข้าสู่ระดับสามแสนปีได้จักรพรรดินีน้ำแข็งได้กล่าวว่ามันมาถึงขีดจำกัดแล้วยิ่งไปกว่านั้นมันทำให้พลังต้นกำเนิดของมันได้รับบาดเจ็บดังนั้นมันจึงไม่สามารถไปถึงระดับสี่แสนปีได้วิธีเดียวที่มันจะหลุดพ้นจากพัฒนาการนี้ได้ก็คือต้องดูดซับพลังวิญญาณมหาศาลอันบริสุทธิ์ของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองถ้าหากว่ามันทำเช่นนี้มันจะแซงหน้าจักรพรรดิอันดับหนึ่งในคราวเดียวโชคเพียงอย่างเดียวของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองก็คือจักรพรรดิน้ำแข็งอันดับหนึ่งไม่รับรู้ถึงการดำรงอยู่ของเขามิฉะนั้นเขาเชื่อว่ามันจะต้องจับเขาได้อย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะยังอยู่ในป่าใหญ่สิงโต และในตอนนี้จักรพรรดินีน้ำแข็งอันดับสองเมื่อถูกล่อลวงโดยบางสิ่งเกี่ยวกับการมีชีวิตรอดของมันมันจึงไม่มีทางเลือกอื่นและมันจะมาหาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งอย่างแน่นอนเมื่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของมันรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและในตอนนี้ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปทีละวินาทีแต่ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งดูเหมือนจะไม่ตื่นตระหนกเลยแม้ว่าฮั่วหวีเฮาที่ซ่อนตัวอยู่ยากที่จะอดทนต่อร่างกายที่แข็งกระด้างของเขาเขาไม่กล้าหายใจดังมากเกินไปเพราะเขาไม่แน่ใจว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งที่เขาเรียกมาจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อใดแต่นี่เป็นการทดสอบชีวิตและความตายสำหรับเขาและหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งยังไม่ต้องสงสัยเขายังไม่แน่ใจว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะใช้อะไรฆ่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดอย่างจักรพรรดินีน้ำแข็งเพราะว่าแม้แต่ราชธินนามพรหมยุทธ์ก็ยังหวาดกลัวในขณะที่ฮั่วหวีเฮายังคงรออยู่ในที่หลบภัยของเขาเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นในเวลาเดียวกันเขารู้สึกทั้งกังวลและกลัวในขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มปั่นป่วนด้วยความตื่นเต้นเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าโลกภายนอกได้เปลี่ยนไปท้องฟ้ามืดสนิทในตอนแรกก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและหลังจากนั้นแสงสีเขียวหยกก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าทางเหนืออันห่างไกลในชั่วพริบตาท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็กลายเป็นสีเขียวหยกที่ทะลุทะลวงแต่ว่ามีเสน่ห์มหาศาลเฉดสีที่สัมผัสได้นี้ทำให้ดูเหมือนว่าท้องฟ้าอันห่างไกลได้กลายเป็นอัญมณีสีเขียวขนาดมหึมาทันใดนั้นรัศมีที่ทรงอำนาจแต่เดิมในท้องฟ้าก็ได้หายไปในอากาศเมื่อแสงสีเขียวหยกเข้ามาในระยะพันเมตรของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็สามารถสัมผัสได้เขาอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆของอากาศที่เย็นเยือกมันกำลังจะมามันกำลังจะมาจริงๆเทียนเมิ่งเจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าเป็นสัตว์วิญญาณที่มีอายุยืนยาวที่สุดในขั้วโลกเหนือของเราเสียงที่คมชัดดังก้องไปทั่วทุกทิศทางการปรากฏตัวของเสียงนี้ตามมาด้วยคลื่นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวหิมะบนพื้นสูงขึ้นทันทีสามเมตรเมื่อคลื่นเสียงกระทบกับมันคล้ายกับคลื่นที่พัดผ่านมหาสมุทรมีเพียงร้อยเมตรรอบๆร่างของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งที่ยังคงสงบนิ่งเพราะได้รับการปกป้องจากพลังวิญญาณมหาศาลที่มาจากร่างกายของเขาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพูดขึ้นว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งเจ้ายังไม่ตายแล้วทำไมข้าจะยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ล่ะเจ้าจำที่ข้าพูดในปีนั้นไม่ได้หรือไงถ้าหากว่าข้าไม่ตายจะต้องมีสักวันที่ข้าเป็นคู่ชีวิตของเจ้าจู่ๆเสียงของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็อ่อนโยนทันใดเสียงที่ค่อนข้างซาบซึ้งเกินไปนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮารู้สึกขนลุกไม่น้อยในช่วงเวลานี้ฮั่วหวีเฮาอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างหลังจากที่คิดถึงความเป็นไปได้บางอย่างด้วยการรวมกันในปัจจุบันของพวกเขาการมาที่ขั้วโลกเหนือสุดนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะก่อให้เกิดอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อพวกเขาแม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะทรงพลังแต่ว่าปัจจุบันเขาก็ติดอยู่กับฮั่วหวีเฮาหลังจากที่กลายเป็นวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะแต่ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของฮั่วหวีเฮาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งยังคงอาศัยความแข็งแกร่งของฮั่วหวีเฮาเป็นหลักในการพิจารณาว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งคือการทำให้ฮั่วหวีเฮาแข็งแกร่งขึ้นโดยการได้รับวงแหวนวิญญาณวงอื่นก่อนเมื่อความแข็งแกร่งของเขาเพียงพอแล้วพวกเขาก็จะสามารถมาที่ขั้วโลกเหนือสุดได้เพื่อค้นหาสิ่งที่เรียกว่าจักรพรรดิน้ำแข็งเพื่อปลุกวิญญาณยุทธที่สองของเขาได้แต่ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งได้ตัดสินใจไม่อดทนที่จะมาที่นี่และพบกับจักรพรรดิน้ำแข็งที่แข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวทันทีหลังจากฮั่วหวีเฮาไปถึงระดับ ยี่สิบ และก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากในการเดินทางครั้งนี้ไม่ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะวางแผนทุกอย่างไว้อย่างละเอียดรอบคอบเพียงใด แต่ถ้าหากว่าเขาทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเขาและฮั่วหวีเฮาอาจจะถูกฝังอยู่ขั้วโลกเหนือสุดชั่วนิรันดร์หรือฮั่วหวีเฮาก็คิดในใจว่าทำไมถึงทำให้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงคิดที่จะยืนการมาที่นี่แม้ว่าจะมีความเสี่ยงมหาศาลในการทำเช่นนั้นก็ตามเป็นเพราะว่าให้เขาแข็งแกร่งขึ้นงั้นหรือหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาได้ยินเสียงอันอ่อนโยนก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆหลังจากที่ความคิดนี้แวบผ่านเข้ามาในหัวใจของฮั่วหวีเฮาเขาก็เงียบไปทันทีเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเชื่อมั่นหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงตอนนี้เขาทำได้เพียงอดทนรอและก็สังเกตอย่างเงียบๆเทียนเมิงเจ้ากำลังหล่นหาที่ตายทันใดนั้นเสียงที่ชัดเจนของจักรพรรดินีน้ำแข็งก็เต็มไปด้วยไอสังหารและท้องฟ้าสีเขียวหยกก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มในทันทีไอสังหารที่รุนแรงลงมาจากท้องฟ้าและเส้นผ่าศูนย์กลางร้อยเมตรแต่เดิมที่ได้รับการปกป้องจากพลังวิญญาณของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงก็หดตัวลงเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางสิบเมตรในทันทีแต่ว่าอย่างไรก็ตามหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงไม่ได้กลัวจักรพรรดินีน้ำแข็งในการแข่งขันพลังวิญญาณที่เรียบง่ายหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงยิ้มในลักษณะที่ไม่เร่งรีบและสง่างามว่าไม่เลยข้าแค่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของข้า ข้ามีชีวิตอยู่โลกนี้นับล้านปีแล้ว และข้าใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนหลับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งเดียวที่อยู่ในส่วนลึกในหัวใจของข้า ที่ข้าไม่สามารถควบคุมได้ก็คือเจ้า จักรพรรดินีน้ำแข็ง เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเลือกกลับมาในเวลาเช่นนี้ เป็นเพราะข้าคำนวณแล้วว่าเจ้ากำลังจะถึงขีดจำกัด และถึงทางตันภายในเวลาหนึ่งร้อยปี เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะไม่สามารถทะลวงผ่านระดับนั้นไปได้ จากนั้นเจ้าจะหายไปในโลกที่เย็นจะเยือกนี้ นั่นคือเหตุผลที่ข้ากลับมา ข้าไม่สามารถรอได้อีกต่อไป และชีวิตนิรันดร์ของข้าก็จะไม่มีความหมายสำหรับข้าอีกต่อไป ข้าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ข้ากลับมาเพื่อให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไป และให้เราได้อยู่ด้วยกันอย่างแท้จริง ว่าหวีเฮาถอนหายใจอยู่ในใจ แล้วก็ปิดตาของเขาที่เขาคิดไว้นั้นถูกแล้วจริงๆ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองหลอกล่อเขาจริงๆ เขามีแรงจูงใจในการมาที่นี่อย่างแท้จริง ตั้งแต่ที่ฮั่วหวีเฮาพบกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองฮั่วหวีเฮาก็เชื่อใจเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข จากก้นบึ้งหัวใจของเขาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองได้มอบวงแหวนวิญญาณล้านปีให้กับเขา นอกเหนือจากทักษะวิญญาณทั้งสี่อย่างแล้วนั้น เทียบเท่ากับการให้ชีวิตใหม่แก่เขา ในหัวใจของฮั่วหวีเฮาคนที่เขารู้สึกขอบคุณมากที่สุดคือพี่ชายคนนี้ วงแหวนวิญญาณอัจฉริยะของเขา ในหัวใจของเขาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองมีตำแหน่งที่สูงกว่าทางยาและก็เป้ยเป้ยและแม้แต่วังตง แต่ทว่าในตอนนี้ว่าหวีเฮารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างในหัวใจของเขาแตกสลาย อารมณ์ที่เขาอัดอั้นไว้มาแต่เยาว์วัยก็ระเบิดออกมาราวกับเขื่อนแตก เขาโกหกข้า เขาโกหกข้าจริงๆ ความคับแค้นใจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กลายเป็นสายน้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเขา ก่อนที่จะกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว ที่รวมตัวกันที่มุมตาของเขา แต่ว่าอย่างไรก็ตามว่าหวีเฮามีอายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น เช่นเดียวกับที่เขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเต็มไปด้วยความหวัง การทรยศของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงได้ทำลายหัวใจที่ดื้อรั้นของเขาในทันทีว่าหวีเฮาไม่กลัวความยากลำบาก และก็อุปสรรคใดๆตราบใดที่เขาเห็นความหวังอยู่ตรงหน้าของเขา เขาก็เต็มใจที่จะทุ่มสุดตัวหนึ่งปีในโรงเรียนเสือไลเคอร์ได้เปลี่ยนแปลงบุคลิกของเขาอย่างมาก ในโรงเรียนเสือไลเคอร์เขามีเพื่อน มีอาจารย์ และเพื่อนร่วมชั้นเรียน จากอีกมุมมองหนึ่งหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงได้มอบสิ่งนี้ทั้งหมดให้กับเขา เป็นเพราะการดำรงอยู่ของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงทำให้เขามีความมั่นใจและศรัทธาในหัวใจ แต่ทว่าการทรยศของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงได้ตัดรากแห่งศรัทธาของเขาออกไปแล้ว และถอนความมั่นใจออกจากหัวใจของเขาไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้มันก็ทำให้ฮั่วหวีเฮารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากเพราะว่าความหวังของเขาได้ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์และในตอนนี้ถึงแม้ว่าพลังจิตของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงจะมีพลังมหาศาลแต่ว่าเขาได้เน้นพลังทั้งหมดไปที่การตอบโต้ของจักรพรรดินีน้ำแข็งเขาไม่ได้สังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สวรรค์ถล่มและแผ่นดินสะเทือนในหัวใจของฮั่วหวีเฮาเลยเมื่อได้ยินคำพูดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงจักรพรรดินีน้ำแข็งก็นิ่งเงียบราวกับว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงได้เรียกความกังวลในใจของเขาออกมาอย่างแม่นยำมันก็คุ้นคิดอย่างเงียบๆหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงก็กังวลเล็กน้อยแล้วก็กล่าวว่าข้ากลับมาแล้วจักรพรรดิน้ำแข็งเราไม่ได้เจอกันมานานหลายปีแต่เจ้าไม่เต็มใจที่จะมาพบข้าด้วยตัวเองงั้นเหรอเสียงอันเยือกเย็นของจักรพรรดิน้ำแข็งก็ดังขึ้นอีกครั้งเทียนเมิงเจ้าไม่รู้หรือว่าเผ่าของข้าเป็นนักล่าเผ่าเจ้าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงก็หัวเราะอย่างเฉยเมยว่าฮ่าฮ่าแน่นอนข้ารู้แล้วมันสำคัญตรงไหนล่ะมีกฎไหนที่ระบุว่าเราไม่ควรชอบนักล่าของตัวเองงั้นหรือและเป็นเพราะเหตุนั้นข้าจึงชอบเจ้ามากขึ้นไปอีกจักรพรรดินีน้ำแข็งก็กล่าวอย่างดูถูกว่าน่าเสียดายเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะชอบข้าได้แต่ว่าข้าก็รู้สึกประทับใจมากเจ้าตกลงที่จะพาตัวเองกลับมาเป็นอาหารให้ข้ากินจริงๆข้าจะช่วยให้เจ้าบรรลุเป้าหมายในการหลอมรวมร่างกายของเราเข้าด้วยกันเช่นนี้ไงเจ้าน่าจะรู้สึกได้ว่าตอนนี้ข้ากำลังเข้าใกล้เจ้าแล้วเจ้าแค่รอข้าข้าจะไปหาเจ้าภายในสิบห้านาทีข้าจะรับความรักทั้งหมดของเจ้าและปฏิบัติต่อเจ้าอย่างดีข้าจะค่อยๆกินร่างกายและพลังงานของเจ้าทีละนิดและจะทำให้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของข้าและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงดูเหมือนจะคุ้นเคยกับวิธีการพูดของจักรพรรดินีน้ำแข็งแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าใจเย็นกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอเจ้าเย็นชาแล้วแต่ใจเสมอไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ายังไม่มีใครจริงสิข้าอยากถามเจ้ามาตลอดว่าเรื่องตลกที่เกิดขึ้นในขั้วโลกเหนือเป็นเรื่องจริงหรือไม่ในตอนนั้นเจ้าชอบจักรพรรดิน้ำแข็งอันดับหนึ่งจักรพรรดิน้ำแข็งหิมะใช่หรือไม่จักรพรรดิน้ำแข็งก็พูดต่อมาว่าเจ้าเทียนเมิงข้าจะฉีกร่างเจ้าเป็นหมื่นๆชิ้นอย่างแน่นอนคำพูดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่อ่อนไหวที่สุดของจักรพรรดิน้ำแข็งทำให้เสียงของมันกลายเป็นแข็งก้าวขึ้นมาทันทีในขณะนั้นท้องฟ้าสีเขียวเข้มก็เปลี่ยนเป็นสีดำในทันทีรอยยิ้มที่มุมปากของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงไม่เคยหายไปราวกับว่ามันจงใจพยายามทำให้จักรพรรดินีน้ำแข็งโกรธในทางกลับกันไม่มีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของฮั่วหวีเฮาที่ซ่อนตัวอยู่อีกต่อไปเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาค่อนข้างเย็นลงบ้างแล้วจากการสนทนาของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงกับจักรพรรดินีน้ำแข็งเห็นได้ชัดว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงกับจักรพรรดินีน้ำแข็งมีความคับแค้นและความรู้สึกมากมายระหว่างพวกเขาแน่นอนว่ามันไม่ง่ายอย่างที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงได้กล่าวไว้อย่างแน่นอนหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงตั้งใจทำให้จักรพรรดินีน้ำแข็งโกรธซึ่งหมายความว่าเขาตั้งใจอย่างแน่นอนเขามีการเคลื่อนไหววางแผนปลดปล่อยพลังแต่ทว่าอย่างไรก็ตามว่าวีเฮาก็ยังคิดว่าสิ่งนี้มีความสำคัญกับเขาจริงหรือหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงจะสมควรได้รับความไว้วางใจจากเขาหรือไม่เทียนเมิงโกหกข้าเขาพาข้ามายังแดนเหนือสุดที่เต็มไปด้วยอันตรายจุดมุ่งหมายเดียวของเขาคือช่วยปลุกวิญญาณยุทธที่สองของข้าหรือไม่ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอนในที่สุดเขาก็ยังโกหกข้าอยู่ดีว่าวีเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆใบหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาความโศกเศร้าในหัวใจของเขาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในสภาพจิตใจของเขาความกังวลใจและความตื่นเต้นในหัวใจของเขาหายไปและยังมีเพียงก้อนน้ำแข็งที่ยังคงอยู่ในหัวใจของเขาเท่านั้นราวกับว่ามันสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในอารมณ์ของว่าวีเฮามุกสีเทาที่อยู่ในส่วนลึกในหัวใจของเขาก็สั่นไหวเบาๆแต่ว่ามันก็กลับสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็วเสียงที่ว่าวีเฮาไม่สามารถได้ยิน ก็พึมพำกับตัวเองภายในมุกสีเทาว่า บุคลิกภาพของเด็กคนนี้ที่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เยาว์วัยของเขานั้นปะทุง่ายเกินไป จุดอ่อนที่สุดของเขาก็คือหัวใจของเขาเองสำหรับเขาแล้ว นี่อาจถือได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกฝน ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะเติบโตได้อย่างไร จะดีกว่าถ้าหากว่าข้าไม่เข้าไปยุ่ง แต่ว่าเจ้าหนอนตัวนั้นทำให้ข้ามองเขาดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก จากนั้นเสียงของมุกสีเทาก็เงียบลง เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ